สวัสดีครับ สวัสดีมาพบกับพี่โทนี่ชี้เร่ง6คู่เลยนะครับ แต่ช่วงนี้ฟุตบอลก็จะมีน้อยหน่อยนะครับพี่นี่ก็เลยได้คัดสรรมาแค่ 5 คู่เองนะครับ และ 5 คู่ที่พี่นี่ได้หยิบมานำเสนอก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ จัดหนักจัดเต็มจัดไปกันอีกเช่นเคย แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมเราฟังวิเคราะห์บอลของในค่ำคืนนี้พี่นี่ต้องขอฝากกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยพอจะได้ไม่พลาดที่เด็ดฟุตบอลดีๆของพี่โทนี่นะครับ และพี่โทนี่ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับ นั่นก็คือโปรโมชั่นฝาก 100 รับไปเลยอีก 100 เพียงแค่ท่านผู้ชมทำเพียงแค่1 turn ก็สามารถรับทรัพย์กันแบบจุกๆได้เลยครับ และสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นนี้ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่แรกกันได้เลยครับ เรามาสตาร์ทกันที่คู่แรกได้เลยครับ คู่แรกเป็นฟุตบอลศึกของยูโรปาลีกรอบคัดเลือกคู่ระหว่างเจ้าบ้าน KF ราปิเปิดบัตรเย็นของวิสราคาคอบคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งของเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้าน KF ราปิอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับ ผลงาน 36 นัดที่ผ่านมาคว้าแชมป์มาได้ 21 เสมอ 8 และก็พ่ายแพ้ไป 7 เกม ยิงไปทั้งหมด 56 ประตู เสียไป 27 มีอยู่ 71 แต้มนะครับ ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างวิสราคาคอปัจจุบันอยู่อันดับที่ 10 ของตารางนะครับ ผลงาน 34 นัดที่ผ่านมาคว้าแชมป์ไปได้ 13 เสมอ 11 และก็พ่ายแพ้ไปถึง 10 เกม ยิงไปทั้งหมด 62 ประตู เสียไป 50 มีอยู่ 50 แต้มนะครับแล้วเราไปดูผลงาน head to head ของคู่นี้กันนะครับ ผลงาน head to head คู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งก็จะไปทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างวิสลาคาคอปที่เปิดบ้านเชิญให้กับเจ้าบ้าน KF ราปิด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ แล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้าน KF ราปิกันนะครับ ผลงานล่าสุดโอ้โหคว้าแชมป์ไปได้แค่1เกมเสมอ1ไรก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไป3เกมส่วนเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่สามารถบุกไปคว้าชัยจาก FK สแกนดิจา 79 ด้วยสกอร์ 0-2 ส่วน 3 เกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมเยือน 2 เกม และบุกไปพ่ายแพ้กับวิสราคาขอบส่วนเกมกระนั้นก็บุกไปพ่ายแพ้กับ FC สตัวกาทามรัมและก็เปิดบ้านพ่ายแพ้กับ FK ทิกเวทด้วยสกอร์ 2-0 2-2 และก็ 1-2 นะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างวิสราคาคอบกันนะครับ ผลงานล่าสุดเก็บชัยมาได้1เกมและก็ไม่สะดุดพ่ายแพ้ไปถึง 4 เกมเลยนะครับ ส่วนเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมล่าสุดที่เปิดบ้านคว้าชัยจาก KF ราปิด้วยสกอร์ 2-0 และ 4 เกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่พ่ายแพ้กับพุทซ่านิโปโรมิเซ่และก็เปิดบ้านพ่ายแพ้กับ FKS ในไซซ่าส่วนเกมกระนั้นก็บุกพ่ายแพ้กับ GKS คาโตวีเซตและก็เปิดบ้านพ่ายแพ้กับเลเซียกอร์เดนโดยสกอร์ 1-0 0-3 5-2 และก็ 3-4 นะครับก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนอย่างวิสราขาคอพี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงกันเลยนะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของเลยราคาแพงคู่นี้ได้เลยครับเรามาดูในส่วนของเลยราคาแพงคู่นี้นะครับราคาแพงคู่นี้เปิดมาทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างวิสราคาคอเป็นทีมต่อราคาต่อปอปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดมาที่ 0.85 ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นมาที่ 0.88 ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนค่าน้ำเปิดมาที่ 0.95 ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ 0.92 นะครับส่วนราคา1คูณ2เปิดมาทางฝั่งของเจ้าบ้านราปิที่ 2.90 ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ 2.86 ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคา1คูณ2เปิดมาที่ 2.08 ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นมาที่ 2.10 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างวิสราคาคอปจะไม่สามารถข้ามผ่านไหลคำแพงต่อปอปอไปได้แน่นอนครับถึงผลงานที่เคยพบเจอกันมาเกมแรกที่ดวลกันที่เล่นในบ้านของวิสราคาคอปถึงจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านคราคอปที่สามารถคว้าชัยไปได้ด้วยสกอร์2-0ก็ถือว่าเกมนั้นทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างวิสราคาคอปก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับแต่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างเคเอฟราปิก็มีลูกสวนกลับที่อันตรายเช่นกันนะครับเพียงแต่ขาดความเฉียบคมเท่านั้นเองนะครับแมตช์ที่ 2 นี้กลับมาเล่นในบ้านของ KF ราปิบ้างพี่นี่ก็บอกเลยนะครับว่าในค่ำคืนนี้ทั้งคู่จะสู้กันอย่างสนุกสนานกันแน่นอนครับและก็บวกกับผลงานช่วงนี้ของทั้งคู่ก็ถือว่าค่อนข้างจะห่วยแตกพอๆกันนะครับแต่ทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างวิสลาคาคอฟที่ผลงานล่าสุดเก็บชัยมาได้แค่1เกมแรกก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปถึง4เกมรวดกันนะครับก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนอย่างวิสลาคาคอฟนี่ก็มองว่ายังไม่ค่อยน่าเชื่อน่าลุ้นสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ก็ขอเลือกอยู่รองประคองตัวไม่กว่าตาในทางฝั่งของเจ้าบ้าน KF ราปิได้เลยครับสำหรับคู่นี้ท่านผู้ชมคิดว่าในค่ำคืนนี้ทีมเจ้าบ้านอย่าง KF ราปิจะสามารถต้านให้กับทีมผู้มาเยือนอย่างวิสลาคาคอฟไปได้หรือเปล่าครับก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลย move กันต่อที่คู่ที่ 2 ได้เลยครับคู่ที่ 2 เป็นคู่ของเจ้าบ้านปาฟอร์ดเปิดประนำเยือนของ F บอกคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลา 4:59 ของเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้านป่าฟอร์ดจบที่อันดับที่ 4 ของตารางนะครับผลงาน 26 นัดที่ผ่านมาคว้าชัยมาได้ 15 เสมอ 5 และก็พ่ายแพ้ไป 6 เกมยิงไปทั้งหมด 48 ประตูเสียไป 20 มีอยู่ 50 แต้มนะครับสำหรับฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง F บอกปัจจุบันหลังอยู่อันดับที่ 5 ของลีกผลงาน 15 นัดที่ผ่านมาคว้าชัยมาได้ 7 เสมอ 1 และก็พ่ายแพ้ไป 7 เกมยิงไปทั้งหมด 29 ประตูเสียไป 23 มีอยู่ 22 แต้มนะครับแล้วเราไปดูผลงาน Head to Head ของคู่นี้กันนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกันมา 1 ครั้งก็จะเป็นทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง F-Box ที่สามารถคว้าชัยไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 นะครับแล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้านป่าฟอร์ดกันนะครับผลงานนัดล่าสุดเก็บชัยมาได้ 2 เกมเสมอ 1 และก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไป 2 เกมนะครับส่วน 2 เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เจอกับลีเกียวอร์ซอและก็บุกไปคว้าชัยจาก CS คายาวาด้วยสกอร์ 0-1 และก็ 1-2 นะครับและ 2 เกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกไปพ่ายแพ้กับ F-Box และก็บุกไปพ่ายแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกรุ่นเยาวชนด้วยสกอร์ 3-0 และก็ 5-0 นะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง F-Box กันนะครับผลงานนัดล่าสุดคว้าชัยมาได้ 3 เกมเสมอ 1 และก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปแค่ 1 เกมเองนะครับ ส่วน 3 เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่คว้าชัยจากฮักเคนส่วน 2 เกมกระนั้นก็เปิดบ้านคว้าชัยจากปาฟอสและก็เปิดบ้านคว้าชัยจากบอมมาปอจขาหน้าโดยสกอร์ 3-5 3-0 ทั้ง 2 เกมเลยนะครับส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกพ่ายแพ้กับ IFK โกเตบอกแพ้ด้วยสกอร์ 1-0 ก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนอย่างเอฟบอกก็ถือว่าค่อนข้างจะดูรอกว่าทีมเจ้าบ้านอย่างปาฟอสอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วเราไปดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้ได้เลยครับเรามาดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้นะครับราคาแพงคู่นี้เปิดทางฝั่งของเจ้าบ้านป่าฟอร์ดเป็นทีมต่อราคาต่อปอปอปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดไปที่ 1.05 ปัจจุบันได้มีการลดมาที่ 0.80 ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนค่าน้ำเปิดไปที่ 0.75 ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ 1.00 ส่วนราคา1คูณ2เปิดมาทางฝั่งของเจ้ามือโต๊ะที่ 2.23 ปัจจุบันได้มีการลดมาที่ 1.95 ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างเอฟบอกปัจจุบันในราคา1คูณ2เปิดมาที่ 2.51 ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ 2.94 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับนี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านป่าฟอร์ดจะสามารถข้ามผ่านแรงคำแพงต่อปอปอไปได้แน่นอนครับเพราะจากผลงานที่เคยพบเจอกันมาในเกมแรกนะครับต่างฝ่ายต่างมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่เป็นทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างเอฟบอกที่เฉียบคมมากกว่านะครับหลังจากนำไปก่อน 1-0 ฝั่งของปาฟอร์ดก็เสียใบแดงไปและในครึ่งหลังสกอร์ก็ไหลเป็นประตู 3-0 นะครับและหลังจากนั้นเกมนี้ก็กลับมาเล่นที่บ้านของปาฟอร์ดและราคาก็เปิดทางฝั่งของเจ้าบ้านป่าฟอร์ดเป็นทีมต่อราคาต่อปอปอพี่นี่ก็ขอแนะนำว่าในค่ำคืนนี้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะในเกมแรกทางฝั่งของเจ้าบ้านปาฟอร์ดและได้ดีเกมรุกก็อันตรายนะครับเพียงแต่ขาดความเฉียบคมเท่านั้นเองบวกกับที่โดนไปถึง3เมล็ดในเกมแรกเป็นเพราะเหลือผู้เล่นแค่10คนนั่นเองครับและก็บวกกับราคาที่แคบและก็เลยราคา1คูณ2ที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างปาฟอร์ดที่ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ 0.80 ในราคา1คูณ2ก็ได้มีการลงมาตามที่ 1.95 เพราะฉะนั้นมันก็ตรงตามสูตรดีหมูของพี่นี่เลยนะครับเพราะถ้าหากราคาแฮนดี้แคปและก็เลยราคา1คูณ2ของทีมไหนที่ได้มีการร่วมมาแบบนี้เหมือนทีมเจ้าบ้านปาฟอร์ดพี่นี่ก็เชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านปาฟอร์ดจะสามารถคว้าชนะบ้านไปได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอฟันธงตรงเจ้าบ้านปาฟอร์ดได้เลยครับ สำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มฟรีหรือกลุ่ม VIP ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่ 3 กันได้เลยครับ เรามาลุยกันต่อที่คู่ที่ 3 กันได้เลยครับ คู่ที่ 3 จะเป็นฟุตบอลศึกของยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะครับ คู่ระหว่างเจ้าบ้านคู่พีเอสเปิดบันรับเยือนของ UNA สตาร์เซนคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลา 4 ทุ่มตรงของเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้านคูพีเอสเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับ ผลงาน 15 นัดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้ 8 เสมอ 4 และก็พ่ายแพ้ไปแค่ 3 เกม ยิงไปทั้งหมด 27 ประตูเสียไป 16 มีอยู่ 28 แต้มนะครับ ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง UNA Starsen ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 6 ของตารางผลงาน 30 นัดที่ผ่านมาเก็บชัยไปได้ 11 เสมอ 11 และก็พ่ายแพ้ไป 8 เกม ยิงไปทั้งหมด 40 ประตูเสียไป 38 มีอยู่ 44 แต้มนะครับแล้วเราไปดูผลงานที่ head ของคู่นี้กันนะครับ ผลงานที่ head คู่นี้เจอกันมา 1 ครั้งก็จบเจ้าไปที่สกอร์0-0 นะครับ แล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้านคู่ PS กันนะครับ ผลงานนัดล่าสุดคว้าชัยมาได้ 3 เกมเสมอ 1 และก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปแค่ 1 เกม ส่วน 3 เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เจอกับกันนิสตันเฮลซิงกิ ส่วน 2 เกมกระนั้นก็สามารถบุกไปคว้าชัยจากอีคีนัท IF และก็สามารถบุกไปคว้าชัยจากรับพีรันตาด้วยสกอร์ 3-1 2-0 และก็ 1-5 นะครับ ส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกไปพ่ายแพ้กับ AC โอรูแพ้ด้วยสกอร์ 1-0 นะครับก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของเจ้าบ้านคูบีเอสพี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะมาแรงกันเลยนะครับ แล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง UNA Starsen กันนะครับ ผลงานนัดล่าสุดคว้าชัยมาได้ 2 เกมเสมอ 2 และก็มีสะดุดพ่ายแพ้เป็น 1 เกม ส่วน 2 เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เปิดบ้านคว้าชัยจากมอนโดแคนจี้และก็สามารถบุกไปคว้าชัยจาก FC ชิฟแฟรงค์95ด้วยสกอร์ 1-0 และก็ 0-2 นะครับ ส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกไปพ่ายแพ้กับสวิตเฮแพนด้วยสกอร์ 0-2 นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนอย่างสตาร์เซนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้ได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้นะครับราคาแพงคู่นี้เปิดทางฝั่งของเจ้าบ้านคูบีเอสเป็นทีมต่อราคาลูกครึ่งปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับคู่นี้นะครับที่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านคูบีเอสจะไม่สามารถข้ามผ่านกำแพงลูกครึ่งไปได้แน่นอนครับเพราะจากผลงานที่เคยพบเจอกันมาเกมแรกก็จะจบกันที่สกอร์ 0-0 และแมตช์นี้ก็กลับมาเล่นในบ้านของคูบีเอสที่ฟินแลนด์บอกเลยนะครับว่าเป็นอีกนัดที่สามารถจะสู้กันได้แบบสูสีกันอีกครั้งแน่นอนครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านคูบีเอสนั้นพวกเขามีสติที่เล่นในบ้านเป็นได้ดีเลยนะครับและราคาก็เปิดทางฝั่งของเจ้าบ้านเป็นทีมต่อราคาลูกครึ่งแนะนำวันในค่ำคืนนี้อยู่ทางฝั่งของทีมรองได้เลยนะครับเนื่องจากฟอร์มเกมแรกก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันเลยและขาดความเฉียบคมพอๆกันนะครับและในค่ำคืนนี้พี่นี่ก็มองว่าถ้าหากคูบีเอสชนะก็คงยิงไม่ขาดแน่นอนครับดังนั้นพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านคูบีเอสจะไม่สามารถข้ามผ่านไหลกำแพงลูกครึ่งไปได้แน่นอนครับและก็บวกกับผลงานทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างสตาร์เซนพี่นี่ก็มองว่าก็ไม่ได้หมูนะครับที่จะบุกไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างคูบีเอสเฉือนได้แบบง่ายๆนะครับและในค่ำคืนนี้ที่ราคาเป็นที่ลูกครึ่งและทางฝั่งของเจ้าบ้านคูบีเอสถ้าหากอยากจะกินเต็มแบบคาราเบล ก็ต้องจบที่สกอร์ 3-0 ถึงจะกินเต็มแบบคาราเบลเลยนะครับแต่ในค่ำคืนนี้พี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านคูเอสจะไม่สามารถจบที่สกอร์ 3-0 ไปได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอเลือกอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตัดในทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง UNA Star เซนได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆจากที่พี่นี่ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่ 4 กันได้เลยครับ เรามาลุยกันต่อที่คู่ที่ 4 กันได้เลยครับคู่ที่ 4 เป็นคู่ของซาวกิริตเปิดบันรับเยือนของ VPS วาซาคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลา 4:59 ของเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้านซันกิริตเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับผลงาน 22 นัดที่ผ่านมาคว้าชัยมาได้ 15 เสมอ 4 และก็พ่ายแพ้ไป 3 เกมยิงไปทั้งหมด 46 ประตูเสียไป 19 มีอยู่ 49 แต้มนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง VPS วาซาปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับผลงาน 15 นัดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้ 7 เสมอ 4 และก็พ่ายแพ้ไป 4 เกมยิงไปทั้งหมด 25 ประตูเสียไป 21 มีอยู่ 25 แต้มนะครับ แล้วเราไปดูผลงานที่เทสของคู่นี้กันนะครับผลงานที่เทสคู่นี้เจอกันมา1ครั้งก็จะไปทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านเซากิริที่สามารถคว้าชัยไปได้ด้วยสกอร์ 1-2 นะครับแล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเซากิริตกันนะครับผลงานนัดล่าสุดคว้าชัยมาได้3เกมและก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไป2เกมนะครับส่วน3เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่สามารถบุกไปคว้าชัยจาก VPS วาซาและก็สามารถบุกไปคว้าชัยจากบันก้ากัสไดและก็เปิดบ้านคว้าชัยจากซูดูวาด้วยสกอร์ 1-2 0-2 และก็ 4-0 นะครับส่วน2เกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกไปพ่ายแพ้กับสไปริตคาวนัสและก็บุกไปพ่ายแพ้กับฮีเกลเมนด้วยสกอร์ 3-1 นะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง VPS วาซากันนะครับผลงานนัดล่าสุดโอ้โหก็เขียวขจีรีสอร์ทแบบนี้ไม่สามารถคว้าชัยได้สักเกมเสมอ1และก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไป4เกมเลยนะครับส่วน4เกมที่พ่ายแพ้ก็คือ4เกมล่าสุดที่เปิดบ้านพ่ายแพ้กับเซากิริตและก็เปิดบ้านพ่ายแพ้กับอีคีนอต IF ส่วน2เกมกระนั้นก็บุกไปพ่ายแพ้กับอินเตอร์ตู้คู่และก็บุกไปพ่ายแพ้กับไซนาโจเอ็นด้วยสกอร์ 1-2 2-3 3-1 และก็ 5-1 เลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนอย่าง VPS วาซ่าก็ถือว่าค่อนข้างจะห่วยแตกกันโคตรๆเลยนะครับเพราะแทบจะไม่สามารถคว้าชนะได้สักเกมนะครับแล้วเราไปดูในส่วนของราคาแมคู่นี้ได้เลยครับเรามาดูในส่วนของราคาแมคู่นี้นะครับราคาแมคู่นี้เปิดทางฝั่งของเจ้าบ้านเซากิริตเป็นทีมต่อราคาลูกควบลูกครึ่งปัจจุบันได้มีการรับมาที่1ลูกค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดมาที่ 1.02 ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ 0.94 ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง PPS วาซ่าราคาค่าน้ำเปิดมาที่ 0.80 ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นมาที่ 0.88 ส่วนในราคา1คูณ2เปิดทางฝั่งของเจ้าบ้านที่ 1.39 ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ 1.48 ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคา1คูณ2เปิดมาที่ 5.60 ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ 4.74 นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านซากิริสจะสามารถข้ามผ่านและข้ามแพง1ลูกไปได้แบบชิวๆแน่นอนครับเพราะทางฝั่งของ VPS วาซาที่ผลงานช่วงนี้พี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะย่ำแย่กันเลยนะครับเพราะผลงานนัดล่าสุดของทีมผู้มาเยือนอย่าง VPS วาซาไม่สามารถคว้าได้เลยสักเกมนะครับทำได้เพียงแค่เสมอ1เกมแรกก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปถึง4เกมรวดกันเลยนะครับส่วน4เกมที่พ่ายแพ้ก็คือ4เกมล่าสุดเลยนะครับก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนอย่าง VPS วาซาก็ถือว่าค่อนข้างจะห่วยแตกกันโคตรๆเลยนะครับพอจากผลงานของทั้งคู่ก็ถือว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเซากิริสก็ถือว่าค่อนข้างจะดูรอกว่าทีมผู้มาเยือนอย่าง VPS วาซาอย่างชัดเจนเลยนะครับและก็บวกกับผลงานที่เจอกันในเกมแรกก็จะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านเซากิริสที่สามารถบุกไปคว้าชัยจาก VPS วาซาคาบ้านไปได้เลยนะครับและก็บวกกันในวันนี้ที่ทางฝั่งของเซากิริสที่ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของ VPS วาซาพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเซากิริสจะสามารถเปิดบ้านคว้าชัยจาก VPS วาซาคาบ้านไปได้แน่นอนครับและก็บวกกับราคาที่แคบที่ปัจจุบันเปิดมาที่1ลูกพี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเซากิริสจะสามารถข้ามผ่านและข้ามแพง1ลูกไปได้แบบชิวๆแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอฟันธงตรงเจ้าบ้านเซากิริสได้เลยครับสำหรับคู่นี้ท่านผู้ชมคิดว่าในค่ำคืนนี้ทีมจะสามารถคว้าชัยกันไปได้ก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับแล้วเราไปต่อกันที่คู่สุดท้ายคู่ที่5กันได้เลยครับ เรามาลุยกันต่อที่คู่ที่ 5 คู่สุดท้ายของในค่ำคืนนี้ได้เลยครับ คู่สุดท้ายจะปิดไปด้วยฟุตบอลศึกของอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นคู่ระหว่างเจ้าบ้านอาร์เจนติโนจูเนียร์เปิดบ้านรับเยือนของติเกลคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลา 4:45 ของเวลาบ้านเรานะครับ ปัจจุบันเจ้าบ้านอาร์เจนติโนจูเนียร์รั้งอยู่อันดับที่ 4 ของตารางนะครับ ผลงาน 14 นัดที่ผ่านมาคว้าชัยมาได้ 7 เสมอ 5 และก็พ่ายแพ้ไป 2 เกม ยิงไปทั้งหมด 25 ประตูเสียไป 14 มีอยู่ 26 แต้มนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างติเกลปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 28 ของตารางเลยนะครับ ผลงาน 14 นัดที่ผ่านมาคว้าชัยมาได้แค่ 1 เกมเสมอ 2 และก็พ่ายแพ้ไปถึง 11 เกม ยิงไปทั้งหมด 7 ประตูเสียไป 25 มีอยู่แค่ 5 แต้มเองนะครับแล้วเราไปดูผลงานที่เวทนัดล่าสุดของคู่นี้กันนะครับ ผลงานที่เวทนัดล่าสุดก็จะแบ่งใจกันไปคนละ 2 เกม และก็จบเจ้ากันเป็น 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดเจอกันในปี 2022 ถึงปี 2023 2 ปีนี้ก็เจอกันมา 3 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เจนติโนจูเนียร์ที่สามารถคว้าชัยไปได้ทั้ง 2 เกม และก็จบเจ้ากันไป 1 เกมนะครับด้วยสกอร์ 0-1 2-1 และก็ 1-1 นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าผลงานที่เคยพบเจอกันมาก็ถือว่าค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีดูดีกันเลยนะครับแล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เจนติโนจูเนียร์กันนะครับผลงานนัดล่าสุดคว้าชัยมาได้4เกมแรกก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปแค่1เกมเองนะครับส่วน4เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เล่นในบ้านของตัวเองทั้ง4เกมนะครับเปิดบ้านคว้าชัยจากเซนทรัลคอร์โดบาและก็เปิดบ้านคว้าชัยจากแอตเลติโคลาเฟราและก็เปิดบ้านคว้าชัยจากนาซิอองนันอาซุนเซียงและก็เปิดบ้านเฉือนให้กับริเวอร์เพจโดยสกอร์2-1 1-0 2-1 และก็1-0นะครับส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมเยือนที่บุกไปพ่ายแพ้กับเบลกราโนโดยสกอร์1-0นะครับก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของเจ้าบ้านอาร์เจนติโนสก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจกันเลยนะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างติเกลกันนะครับผลงานล่าสุดโอ้โหไม่สามารถคว้าชัยได้สักเกมเสมอ2และก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไป3เกมนะครับส่วน3เกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่พ่ายแพ้กับ River Plate และก็เปิดบ้านพ่ายแพ้กับ Racing Club และก็เปิดบ้านพ่ายแพ้กับเอสตูเดนเตสลาพาตาด้วยสกอร์3-1 0-4 และก็0-1นะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนอย่างติเกลก็ถือว่าค่อนข้างจะห่วยแตกกันโคตรๆนะครับเพราะไม่สามารถคว้าชนะสักเกมนะครับและเราไปดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้ได้เลยครับเรามาดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้นะครับราคาแพงคู่นี้เปิดทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เจนติโนจูเนียร์เป็นทีมต่อราคา1ลูกปัจจุบันได้มีการลงมาที่ครึ่งควบลูกค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดมาที่ 1.07 ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ 0.83 ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคาค่าน้ำเปิดมาที่ 0.83 ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ 1.07 ส่วนราคา1คูณ2เปิดทางฝั่งของเจ้าบ้านที่ 1.54 ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ 1.57 ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคา1คูณ2เปิดมาที่ 5.70 ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ 5.40 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่นี้ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เจนติโนจูเนียร์รอกินนิ่มได้เลยล่ะครับเนื่องจากผลงานก็จัดว่าสวยหรูกว่าทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างติเกลแบบโคตรโคตรนะครับโดยเฉพาะเวลาที่ลงเล่นในบ้านก็สามารถคว้าชัยมาได้ทั้ง3นัดซ้อนแม้จะห่างหายจากเกมลีกไปร่วม1เดือนก็ตามนะครับแต่รับประกันได้เลยนะครับว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เจนติโนมีความมั่นใจกำลังมาดีแบบนี้ยังไงพี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เจนติโนน่าจะมีโอกาสเข้าวินแค่อยู่ในกำมือของพวกเขาแล้วล่ะครับต่างกับทางฝั่งของติเกลผู้มาเยือนที่ก่อนลงเตะก็พกพาความห่วยด้วยการไม่ชนะใครมายาวนานถึง12นัดซ้อนรวมทุกรายการแล้วนะครับยิ่งในวันนี้ที่ต้องมาเจอกับคู่แข่งที่ผลงานยอดเยี่ยมกว่าโคตรโคตรนะครับยังไงในค่ำคืนนี้พี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เจนติโนจะสามารถคว้าชัยในบ้านไปได้แน่นอนครับและก็บวกกับราคาที่แคบที่ปัจจุบันอยู่ที่ครึ่งควบลูกและราคาค่าน้ำของเจ้าบ้านอาร์เจนติโนก็อยู่ที่ 0.83 โอ้โห ก็ถือว่าค่าน้ำเปิดมาได้แบบค่อนข้างจะ beautiful นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอไม่คิดนานขอฟันธงตรงเจ้าบ้านอาร์เจนติโนจูเนียร์น่าเชียร์น่ารุ้นมากกว่าแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มฟรีหรือกลุ่ม VIP ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเราไปต่อกันที่สรุปทีเด็ดของในค่ำคืนนี้ได้เลยจะได้ไม่เสียเวลา สรุปทีเด็ดพี่โทนี่ชี้เร่ง5คู่เด็ดประจำวันที่ 18 กรกฎาคมไปฟังพี่โทนี่สรุปชี้เป้าว่าวันนี้พี่โทนี่ยกใจกับทีมไหนบ้าง โดยเริ่มจากคู่แรกจะเป็นคู่ของ KF ราเปเปิดบันรับเยือนของฟิสลาขาขอผู้ในพี่นี้ขอเลือกยูรองประคองตัวไม่กว่าแต่ในทางฝั่งของเจ้าบ้าน KF ราปิมีดีในบ้านแน่นอนครับส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ของปาฟอร์ดเปิดบันรับเยือนของ F บอกคู่นี้พี่นี้ขอฟันธงโตเจ้าบ้านปาฟอร์ดกอดชัยในบ้านไปได้แน่นอนครับส่วนคู่ที่ 3 เป็นคู่ของคูพีเอสเปิดบันรับเยือนของสตาร์เซนคู่นี้พี่นี้ขอเลือกยูรองประคองตัวไม่กว่าแต่ในทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างสตาร์เซนได้เลยครับส่วนคู่ที่ 4 เป็นคู่ของเซากิริตเปิดบัลลังก์เยือนของ VPS วาซาคู่นี้พี่นี้ขอฟันธงตรงเจ้าบ้านเซากิริตพิชิตชัยในบ้านได้แน่นอนครับส่วนคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายของในค่ำคืนนี้ปิดไปด้วยคู่ของอาร์เจนติโนจูเนียร์เปิดบัลลังก์เยือนของติเกลคู่นี้พี่นี้ขอฟันธงตรงเจ้าบ้านอาร์เจนติโนจูเนียร์น่าเชียร์น่ารุ้นมากกว่าแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบก็จัดขัดก็สวนเพราะพี่โทนี่มาทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมสำหรับใครที่สนใจรับแนวทางในกลุ่ม VIP ของพี่โทนี่ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและในกลุ่ม VIP ของพี่โทนี่ก็ไม่ได้มีการแค่แจกเด็ดอย่างเดียวนะครับมีทั้งกิจกรรมให้ทายผลสกอร์ฟุตบอลทุกๆวันเลยนะครับและสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆจากต้นคลิปก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะจากกันในวันนี้ใครที่ชอบนี่ต้องขอฝาก กดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยเพราะจะได้ไม่พลาดทีเด็ดของพี่โทนี่ทุกๆวันนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้พี่โทนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ